ณชาฤติ 4289 สวัสดีครับ FC ช่องแอตทิชี้แนะทุกท่านครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2568 ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา 5 นาทีนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอสูตรเลขวิ่งบนล่างสายทหารนะครับ มาพบมาเจอกันอีกรอบกับเลขวิ่งบนล่างสายทหาร ที่เห็นหน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ นะครับ รูปร่างของเขาครับ บนล่างมาแล้วครับ ถึงเวลามาแล้ว มีอะไรกันบ้างดูนะครับ บนนะครับ บนวิ่ง 4 6 นะครับ เน้นที่ 4 กับ 6 ทับ 7 ครับ บน 4 6 ทับ 7 ครับ ครับ ขออนุญาตครับ สมาชิกก็เตรียมกระดาษปากกามานะครับ กระดาษปากกาเตรียมมาจดพร้อมกันนะครับ พร้อมคำอธิบาย อาจจะ FC บางท่านนะครับ อาจจะมองไม่เห็นมองไม่ชัดนะครับ ก็ฟังคำอธิบายแล้วจดตามไปด้วยนะครับ จะดีที่สุด จะไม่เป็นการผิดพลาดครับ ไปเลยครับ เอาใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ครับ บนวิ่ง 4 6 นะครับ 4 6 รอง 7 เน้นครับ เน้นที่มีบนมี 4 มี 6 7 ก็จับคู่นะครับ จับคู่ตอนนี้ยังไม่เน้นให้ครับ จับคู่มี 10 ชุดด้วยกัน เดี๋ยวจะมาเน้นตอนหลัง ก็มีอะไรกันบ้าง มี 04 05 07 09 60 67 69 65 74 94 นะครับ นี่ครับชุดบน มาชุดล่าง ชุดล่างมี 4 กับ 7 นะครับ วิ่ง 4 สายวิ่งสายรูดนะครับ อย่าลืมครับ 4 กับ 7 ครับ ก็มี 10 ชุดด้วยกัน เดี๋ยว 5 ชุดเน้นไว้ทีหลังนะครับ มี 41 45 48 49 59 71 74 75 78 79 ครับ ส่วน 3 ตัวลอตเตอรี่นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ครับ มันถูกรางวัลที่ 4 ก็มีนะครับ ก็ถูกไปแล้วรางวัลที่ 4 เลขท้าย 3 ตัว เลขหน้า 3 ตัวก็มีไปแล้วครับ FC ก็มีโชคมีชัยกันครับ ชุดนี้ก็หลายท่านนะครับ มี 704 705 769 069 604 665 ครับ หกชุดด้วยกันครับ มาดูคำอธิบายครับ ครับมาดูคำอธิบายพร้อมตัวเน้นไปครับ บนนะครับบน 4น่าจะติดนะครับงวดที่ผ่านมาก็6 4 6งวดนี้น่าจะเอา0มาประกบกับ4นะครับเป็น04ครับตัวเน้นนะครับตัวแรก04นะครับ จดไปด้วยตามไปด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็05น่าจะติดนะครับกำลังวันของเขานะครับนี่เป็นกำลังวันนะครับ4กับ5นะครับ เอา2มาเป็นเอา0มาเป็นตัวเด่นนะครับนี่ครับ ได้แล้วครับ04กับ05ครับ ตัวต่อมา ก็น่าจะ6 7เลขพี่น้อง6น่าจะติดหลัก10อยู่หรือไม่งวด วันที่1ตุลา6 7อีกตัวนะครับ6 9เอา6ไว้หลัก10 2ตัว6 7 6 9ครับ อีกตัวนะครับ อีกตัวก็94ครับติด4ครับ ติด4 9 4ครับ นี่ครับ94นะครับ6556ใครจะตามก็ได้ครับเพราะ65รู้สึกว่าจะสลับกันออกมา2งวดแล้วนะครับ2งวดติด6556 6556อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวอาจจะ ย้อนมาอีกก็ได้ก็ไม่แน่นะครับก็ไม่มีใครทราบ รู้ล่วงหน้าว่า สลากกินแบ่งจออะไรนะครับก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางชี้แนะ สายวิ่งสายรูดก็4นะครับ4กับ6ครับถ้าใครชอบ7ก็ จับ7ไปครับ7ครับ ถ้ามีเลขอยู่ในใจนะครับ4 6อยู่ในใจในนี้ไม่มี ในนี้ไม่มีตัวที่ชอบที่ประกบคู่ให้ไปก็ สมาชิก FC ก็สามารถ ไปจับทำเองได้ครับประกบเองทำเองได้นะครับ ครับส่วนล่าง ครับสายวิ่งสายรูดนะครับ4กับ7 4กับ7นะครับ มาดูจับคู่ตัวเน้น5ชุด จับคู่เน้น5ชุดมีอะไรกันบ้างมาดูนะครับ5ชุด วางไว้ที่41คู่กับขี้45เลขพี่น้องกำลังวันเขาครับกำลังวันเขา4กับ5เขาจะมาด้วยกันหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ4กับ5นะครับ นี่ครับ4กับ5ตัวต่อไป4และหลัก10นะก็วาง4ไว้หลัก10 4กับ9ครับ4กับ9นะครับ ตัวต่อไปนี่ครับเลขวิ่งเอาวิ่งกับวิ่งมาชนกันก็เป็น7 4 4 7นะครับ7 4 4 7นะครับจับด้วยครับ ตัวต่อมา น่าจะเป็น นะครับ ท้ายสุดเอา 79 คี่กับคี่ครับ คี่กับคี่มาดูนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ได้เน้นครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับ ชอบตัวสำรองตัวกันก็ใส่ไปครับ หรือชอบทั้ง 10 ชุดก็ใส่ไปครับ เน้นตัวที่ขีดสีแดงหนักหน่อย ตัวสำรองตัวกันก็เบาหน่อยก็ได้นะครับ ก็เป็น 10 ชุด ล่างเนี่ยไม่ต้องกลับนะครับ แล้วแต่ครับ ใครจะกลับก็ได้ ไม่มี เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ ไม่มีใครว่าครับ สำหรับล่างนะครับ สามตัว ผิดหยุดสามตัว สามตัวลอตเตอรี่นะครับ บนเต็งโต๊ดนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ ก็สมาชิกเอาไปเล่นมาแล้ว ก็ถูกรางวัลที่ 4 กันมาแล้วนะครับ ถูกรางวัลที่ 4 กับเลขหน้าสามตัว ท้ายสามตัว สองตัวก็มีครับ ก็ลองดูนะครับ มีหกชุดด้วยกัน ก็มีนี่ครับ 704 704 705 769 069 604 และ 665 อันนี้เป็นเลขวันเกิดของเขานะครับ ก็มันเห็นเป็นเลขสวย อ.ก็เลยเอามาเพิ่มเติมเป็นหกชุด มันเป็นเลขสวยนะครับ ปีที่แล้วก็เกิด 665 ครับ นี่ครับ 5 ก็ติดไว้กันมาครับ นะครับ ปีที่แล้วก็ 665 ครับ แล้วสองงวดที่ผ่านมานะครับ 65 56 อยู่อย่างนี้แหละครับ ไปแล้วก็ยังมาอีกนะครับ ไป 56 แล้วก็มา 65 ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็อย่ามองข้ามความปลอดภัย ก็ให้ FC ก็ถ้าชอบก็ตามนะครับ ถ้าชอบก็ผ่านได้นะครับ ในชุดบนชุดล่างครับ เป็นแนวทางชี้แนะ เป็นสูตรครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลแนวทางชี้แนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไร อ.ก็ไม่รู้ ก็มันก็เลยมาดูแล้วมันเยอะนะครับ ถ้ามันเยอะก็จับเอาไปเลยครับ วัดดวงไปตัวหนึ่ง สองตัว ชุดหนึ่ง ชุดสอง จับไปนะครับ ชุดไหนชอบก็จัดไป หรือเอาตัวกันไปเล่นก็ได้ครับ หรือใครจะเล่นบน ชุดบนเล่นบนเล่นล่างก็ได้ ชุดล่างเล่นล่างเล่นบนก็ได้นะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก็ซื้อนะครับ ครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ มาตัวเลขท้ายสองตัวนะครับ บนล่างครับ จับเอา เป็นแนวทางนะครับ นี่ครับ เป็นแนวทางชี้แนะเท่านั้นนะครับ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็ตั้งสติก่อนสตาร์ท ล้วงกระเป๋าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ ก็คลิปต่อไปคือชุดรวยไม่เลิก36ชุดบนเต็งโต๊ดนะครับ งวดที่ผ่านมามันมาหาบนะครับ งวดที่ผ่านมามันมาหาบมา464ก็ บอกแล้วครับ ชุดนี้36ชุดเต็งโต๊ดถ้าเบิ้ลหาบมาแล้วก็ เสียเวครับผิดทางเลยครับ ไปไม่ถูก ครับ ก็มีแต่ ผิดกับผิดครับ ก็อยากจะให้มันมาเป็นชุด3ตัว มาเต็งมาโต๊ดก็ได้ ยกเว้นเบิ้ลหาบ ครับก็เลย ก็มาขอแก้มือแก้ตัวนะครับ ชุดรวยไม่เลิกนะครับ ก็ ดูว่าจะนำเลขเด่นเลขอะไรมาเป็นตัววิ่ง มาเป็นตัววิ่ง รอติดตามที่กองฉลากนะครับ อีก3วันนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอนะครับ ก่อนสลากกินแบ่งออก3วันจะนำเสนอชุดรวยไม่เลิก สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบ3ตัวนะครับ3ตัวบนเต็งโต๊ด นะครับสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบ3ตัวบนเต็งโต๊ดเอาไปลุ้นได้นะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลไทย โอ้เสียงดังไปหน่อยครับ กระรอกวิ่งบนหลังคา ทุกวัน ก็ มีลุ้นได้ทุกรางวัลนะครับ ชุดนี้มีลุ้นได้ทุกรางวัลครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็ เลขหาบนะเป็นเลขหาบ646ครับ ไม่เข้านะครับ646มาเล่น มาหาบนะครับ มาเบิ้ลมาหาบก็สูตรนี้ก็ยอมแพ้ครับ สูตรนี้ก็ เป็นแนวทางนะครับ ใครชอบ สูตร36ชุดบนเต็งโต๊ะก็จัดไปครับ ครับก็รอนะครับรอคลิปต่อไปเป็น อีกก่อนสลากกินแบ่งออก3วันนะครับ ก็ชุดนี้มาชุดแก้มือนะครับ ที่ผ่านมาก็มันเป็นเลขหาบนะครับ สุดความสามารถ ถ้าเป็นเลข เต็งเลขโต๊ดไม่แน่นะครับ ครับ นี่ครับทั้งหมดนี้คือชุด เลขวิ่งบนล่างสายทหาร อ.สนธินะครับ สำหรับ สมาชิก FC ที่รอติดตามนะครับ ชุดรวยไม่เลิกนะครับ อีก3วันนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอครับก็ FC ติดตามเยอะนะครับ ก็เลยก็ จะทำ จะคัดตัวเน้นมาเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ในใจแล้วครับ2ตัวอีกแล้ววัด คัดมาได้2ตัวแล้วไม่รู้จะเอาตัวไหนดีเนี่ยครับ เดี๋ยวจะเอาเลขวิ่งเดี๋ยวใกล้อีกก่อนไว้อีก3วัน สลากกินแบ่งออกจะแจ้งให้ทราบนะครับ สลากกินแบ่ง ออกให้ทราบ ก็สำหรับสมาชิกที่มีไลน์มีเบอร์โทรของอนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เลขวิ่งเลขเด่นเลขดังเลขจับกิน ก่อนสลากกินแบ่งออกนะครับ มาได้ครับเลขเด่นเลขดังเลขจับกิน มีอะไรก่อนสลากกินแบ่งออกนะครับ ครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็คำเตือนครับคำเตือนคำเตือน เป็นแนวทางชี้แนะเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube แอตทิ ชี้แนะ ID Line เข้ามาได้นะครับ ID Line 0873922717 0873922717 นะครับนี่ครับคำเตือนครับ ก็ขอย้ำอีกรอบครับ ขอย้ำอีกรอบครับ เอาชัดๆเลยครับแคปเอาไว้ครับแคปเอาไว้ครับนี่ครับแคปเอาไว้ครับแคปเอาไว้ครับบนวิ่งรูด 4 กับ 6 รอง 7 ก็ตัวเน้น 04 05 67 69 94 ก็ตัวกันก็ 07 09 60 65 74 สำหรับล่างก็สายวิ่งสายรูดนะครับ 4 กับ 7 เน้น 5 ชุด 41 45 49 74 79 ตัวกัน 48 59 71 75 78 ครับ ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ มันเยอะก็ถ้าเยอะก็จัดไปครับ ตัวที่ชอบสำหรับคนงบน้อยนะครับสำหรับหาซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่นะครับ 70 4 705 769 069 604 665 อันนี้ 665 ขอย้ำอีกทีนะครับ เป็นเลขวันเกิดของปีที่แล้วนะครับ ก็อย่ามองข้ามนะครับ ก็ติดลอตเตอรี่สักใบสองใบไว้ก็ดีนะครับเผื่อท่านอาจจะเป็นผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับนี่ครับทั้งหมดครับแคปเอาไว้ครับแคปเอาไว้อีกรอบครับ ครับสำหรับ FC ที่จดไม่ทันนะครับ แคปไว้ครับนี่ครับ ครับเห็นไหมครับครับแคปไว้ครับ ครับท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีชัยตลอดไปสวัสดีครับ